สวัสดีค่ะแฟนๆยาชี่ค่ะแหมวันนี้อากาศดีๆ เคก็มาอยู่ที่สาขาเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะคะและแอบกระซิบกับแฟนๆยาชี่นิดนึงค่ะว่าวันนี้เคสมีนัดกับสาวสวย หนึ่งคนนะคะต้อง
ค่ะ
ขอสวัสดีคุณเมเม่
สวัสดีค่ะคุณเคค่ะ
ณจุดนี้ด้วยนะคะแนะนำตัวให้กับแฟนๆยาชี่ได้รู้จักนิดนึงค่ะ
ได้เลยค่ะก็สวัสดีนะคะแฟนๆของยาซาชินะคะเมเม่ค่ะปมณฑ์ชนัส
อืม
จรัสโชติพัฒน์ค่ะสำหรับผลงานที่ผ่านมาของเมเม่นะคะก็มีละครเรื่องโต๊ะจ๋าป่านางกงนะคะทางช่อง7 ค่ะแล้วก็มีภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่กับผีขนุนค่ะส่วนล่าสุดนะคะก็จะเป็นถ่ายนิตยสารซูนะคะหน้าปกค่ะฉบับที่134ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแล้วหลัง นอกจากงานในวงการบันเทิงที่เมเม่ทำประจำอยู่แล้วเนี่ยเมเม่ได้ทำงานตรงอื่นด้วยไหมคะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเมเม่กำลังจะเปิดร้านสเต็กอยู่ค่ะ
อืมร้านสเต็กอุ๊ยแอบกระซิบนิดนึงว่าเคสเป็นคนชอบทานสเต็กมาก
ใช่ค่ะ จริงเหรอคะงั้นเรียนเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วเปิดที่ไหนยังไงคะเผื่อแฟนๆยาซาชิได้แบบตามไปอุดหนุนกัน
ได้เลยค่ะก็เมเม่นะคะเปิดร้านนะคะชื่อว่าร้านเก่าลักค่ะอยู่ตรงลาดพร้าววังหินนะคะอยู่ใกล้ๆอยู่ตรงข้ามกับหมูกระทะเฉินหลงค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เลยแบบพลาซ่าลากูนไปนิดนึงนะคะแล้วก็สังเกตหมูกระทะนะคะแล้วก็จะมีปั๊มน้ำมันบางจากอยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันบางจาก
ค่ะแล้ววันนี้ ทางคุณเมเม่เนี่ยได้มาถึงยาซาชิให้เกียรติมาขนาดนี้เลย
ค่ะ
ขอถามนิดนึงค่ะว่าแบบ
ได้เลย
ผิวดีขนาดนี้แล้ว มี ปัญหาตรงไหนจะมาปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่ของยาซาชิบ้างคะ
โอ้โฮเรียกได้ว่าเมเม่ทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องดูแลรักษาผิวหน้าเป็นพิเศษเจอกับแสงไฟแสงแฟลชต่างๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นหน้าก็จะหมองคล้ำนอนดึกตาก็ลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีปัญหาทางด้านนี้แล้วก็มีปัญหาผดผื่นบ้างเพราะว่าเจอควัน
อืม อืม ค่ะ อ๋อ นะ ค่ะ ค่ะ
smoky แบบ
ใช่เพราะว่าเปิดร้านสเต็กอะเนาะ
smoke เนี่ยแบบถ่าย ใช่ค่ะ
ปัญหานี้แบบเหมือนของเคสเลยเพราะว่าบางทีแบบเคสออกไปข้างนอกต้องแบบต้องออกไปแบบว่าไปทำงานตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยคือ
ค่ะ
ฝุ่นควันจากรถเนี่ยมันจะทำให้แบบ
เยอะมาก
บางทีหน้าเราจะ sensitive แล้วก็จะแบบมีผื่นมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้แบบว่าเอ้ยทำไมคือปัญหาแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นสักทีอะนะคะใช่ไหมอืมคือเคสว่าวันนี้คือเราต้องมาเจอเจ้าหน้าที่ของยาซาชิแหละเขาจะได้คำแนะนำกับเราได้ถูกต้องดีไหมคุณเมเม่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เลย ใช่แล้วค่ะ จริงเหรอคะ ใช่ ดีมากเลยเมเม่รอเวลานี้มานานแล้วค่ะ
ค่ะโอเคค่ะนั้นเดี๋ยวพบกับเจ้าหน้าที่ของยาซาชิได้เลยนะคะ
ค่ะ
ในที่สุดเราเข้ามาที่ห้องประจำการของเจ้าหน้าที่ของยาซาชินะคะ
โอ้โฮ ใช่ค่ะ
คุณเมเม่ดูสิดูการตกแต่งของร้านของในห้องที่
ค่ะ
ให้คำแนะนำเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นกิ๊บเก๋มากเลยค่ะคุณเมเม่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะคือแบบว่าน่ารักมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
อืม ใช่เพราะว่าเคสเป็นคนชอบอะไรที่แบบเกี่ยวกับญี่ปุ่นอยู่แล้วคือจะแบบกรี๊ดมากเลยเห็นอะไรแบบนี้กรี๊ดเลยนะคะ
ใช่แล้วแล้วก็อย่างผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะดีด้วยใช่ไหมแล้วก็ให้บรรยากาศให้ความรู้สึกที่สบายมากๆผ่อนคลายมากเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ อืม แล้วเรามาถึงนี่แล้ว เราจะต้องแบบว่าได้รับคำแนะนำแหละอย่างยิ่งยวดแล้วล่ะกับเจ้าหน้าที่นะให้เขาแนะนำซิว่าวันนี้เขาจะจัดอะไรให้เรานะคะ
ไม่รอเลยรอเลย ค่ะ ได้เลยค่ะ
เราจะเจอกับเจ้าหน้าที่ละขอแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อืม
สวัสดีค่ะคุณเมเม่แล้วก็คุณเคสนะคะค่ะไม่ทราบว่าวันนี้มีปัญหาอะไรมาปรึกษาเป็นพิเศษเอ่ย
ค่ะ อืมเมเม่เอาก่อนดิ
โอ้โห ค่ะก็เมเม่นะคะอยากที่จะหน้ากระจ่างใสนะคะลดรอยคล้ำใต้ดวงตาผดผื่นอะไรเงี้ยเอาง่ายๆเลยค่ะว่าทุกอย่างเลยค่ะอยากให้มันแบบว่าสวยสดใสนะคะทุกอย่างเลย
ยังไงบ้าง อืม อืม โอ้ยถ้าคุณเมเม่มีปัญหาอย่างนี้แล้วของเคสก็มีไม่แพ้กันละค่ะก็อยากสวยใสพอๆกันเลยอืมนั่นแหละ
ค่ะ ก็คือสำหรับปัญหามลภาวะของปัจจุบันอย่างนี้นะคะก็มีทั้งมลภาวะฝุ่น
ค่ะ ค่ะ อืม
แดดก็จัดใช่ไหมคะบางทีก็มีฝนตกเพราะฉะนั้นจะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายเกิดผดผื่นหน้ามันหน้าไม่ขาวใสหมองคล้ำได้ง่ายนะคะก็คือของทางยาซาชิคลินิกอะค่ะก็จะมีทรีทเมนต์
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อือหือ
ในส่วนของการรักษาผิวหน้าแล้วก็จะมีการทาครีมบำรุง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็คือวันนี้ที่จะอยากให้คุณเมเม่ลองทำเนี่ยก็คือจะเป็นแนะนำเป็นตัวออกซิเจนพิวตัวนี้นะคะ
อืม อืมออกซิเจนพิวฟังชื่อแบบว่าดูแบบว่าเออ
อืมค่ะ
สดใสบริสุทธิ์มากออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว
ค่ะก็ได้ข่าวว่า
นะคะ
ค่ะ
คุณเมเม่เองก็คือทำงานในวงการบันเทิงด้วย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็จะมีการแต่งหน้านะคะก็ต้องมีการดูแลผิวเป็นพิเศษนิดนึง
ค่ะ อือหือ
ก็คืออยากจะแนะนำตัวทรีทเมนต์นี้ให้ไปลองทำดูจะช่วยในเรื่องของหน้าผิวหน้าสะอาดสดใส
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะทำให้ดูอ่อนวัยยิ่งขึ้นริ้วรอยเล็กๆตื้นๆก็ช่วยได้ด้วย
อืม
อื
ค่ะ
นะคะตัวนี้จะเป็นการกรอผิวด้วยไอน้ำจะไม่
ม
อืม
แรงแล้วก็ผิวจะไม่บาง
ค่ะ แล้วความพิเศษของออกซิเจนพิวที่มันแบบว่ากิ๊บเก๋ยูเรกาเหนือตัวอื่นเนี่ยมันยังไงบ้างคะคุณเมเม่ค่ะช่วยบอกคุณเคและคุณเมเม่จะนิดนึงค่ะ
อ่า ค่ะ
ค่ะก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยคือตัวออกซิเจนพิวเนี่ยนอกจากทำแล้วผิวหน้าชุ่มชื่นสดใสแล้ว
ค่ะ อือหือ
สำหรับสมมุติว่าตอนเย็นนี้คุณเมเม่อาจจะต้องไปงาน
อืม ค่ะ
แต่ผิวหน้าต้องการฟื้นฟูอย่างเร่งด่วนอย่างเงี้ยค่ะตัวเนี้ยเนี่ยสามารถมาทำได้
ค่ะ อือหือ
ดารานิยมทำกันมากเลยดารานักแสดงแล้วก็เซเลบอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
สมมติว่า
โหน่าสนใจ
ค่ะ
ตอนเย็นต้องไปออกงานปุ๊บ
มากๆ
อืม
วันนี้เขาก็จะเข้ามาทำตัวนี้
ค่ะ
ค่ะโอ้ยแสดงว่ามันก็เหมาะกับพวกเราใช่ไหม
ทำให้หน้าดูเปล่งปลั่งขึ้น
เหมาะนะคะเพราะว่าปกติแล้วเวลาเราทำหน้าเนี่ยเราจะต้องพักผ่อนอยู่บ้านหนึ่งวัน
คะคุณเมเม่ ใช่
ใช
สองวัน
อืมอะไร
่
แต่นี้แบบว่าตรงจุดมากๆเลยเนาะ
อย่างเงี้ย นะ
ค่ะ
ทำปุ๊บก็คือตอนเย็นออกงานได้ด้วยอ่ะ
เออมันแสนเก๋ตรงนี้แหละใช่ไหม
ใช่
อืม
เก๋มากค่ะ
แล้ว
ค่ะ
ขอถาม นิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดว่าในการทำออกซิเจนพิวเนี่ย ระยะเวลาในการทำหมายถึงว่าเราจะเว้นช่วงยังไงบ้างสมมติเราทำวันจันทร์วัน
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะ
สมมติวันนี้วันไหนนะวันอังคารเราจะไปทำอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ได้บ้างอะไรอย่าง
ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วตัวเนี้ยจะเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นและอีกอย่างหนึ่งคือทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึกนะคะจริงๆแล้วตัวเนี้ยแนะนำให้ทำอาทิตย์ละ1ครั้งก็ได้หรือว่าสักอาทิตย์
เงี้ยค่ะระยะเวลาในการเว้น ค่ะ ค่ะ อือหือ ค่ะอื
อืม
ม
หนึ่ง2ครั้งก็ยังได้เลยค่ะ
อืมก็ดีเนาะแล้ว
ค่ะ อยากสวยอยากทำทุกวันเลย
ใช่ คุณเมเม่สงสัยเหมือนเคสป่ะคะว่า
<laughs> ค่ะ
นิดนึงว่าแบบว่าเอ้ยมันจะมีเอฟเฟกต์มันจะมีผลข้างเคียงอะไรต่อเราหรือเปล่าเพราะว่าสวยเราต้องแลกอะไรกับความเสี่ยงเนี่ยเราก็คงไม่ยอมอ่ะใช่ไหมไหนคุณวีวีลองบอกเคสหน่อยสิคะ
เฮ้ยนั่นน่ะสิคะ เอ้ยอันตรายหรือเปล่า ค่ะ
คือบางทีเนี่ยการทำทรีทเมนต์หลายๆตัวอาจจะทำคนไข้อาจจะคิดว่าอาจจะทำให้ผิวหน้าบางหรือว่าออกแดดไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ
ว่าอืม ค่ะ ค่ะ
จะเป็นฝ้า
อ่
ตอนหลังหรือ
ใช
าใช่แต่
เปล่าอะไรอย่างงี้ค่ะ
่
ว่าตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นการถนอมผิวหน้าอย่างที่บอกนะคะเป็นการดูแลวิธีอย่าง
ค่ะ
เทคโนโลยีของประเทศญี่ปุ่น จะเป็นการดูแลอย่างตรงจุดด้วยกัน
อืม ใช
ค่ะเพราะฉะนั้นจะไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆตามมาทั้งสิ้นนะ
่ อื
ค่ะ
ม
คะ
โหดีจังเลยอ่ะ
มันเลิศตรงนี้นะคุณเมเม่นะนึกแล้วอยากจะทำซะตอนนี้เลยทีเดียว
โอ้ ยใช่แล้ว ใช่แล้วนี่แหละยิ่งแบบเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นเนี่ยแหละน่าสนใจมากๆเลย
ใช่ เราจะได้แบบสวยใสเหมือนสาวญี่ปุ่นใช่ไหมในอุดมคตินะคะ
ใช่แล้ว ค่ะ
แล้วขอแอบถามคุณวีวีนิดนึงเนี่ยอะไรเยอะแยะเนี่ยอุ้ย
โอ้ยนั่นน่ะสิคะ
อันนี้ก็จะเป็น
ตายน่าสนใจมากเลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์พรีเมียมของประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือจะมีชื่อว่าโคอุเดย์โคอุไนท์นะคะ โคอุก็คือจะทำให้แปลภาษาญี่ปุ่นก็คือจะทำให้ผิวหน้าดูสว่างสดใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
อ๋อ
เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น โดยที่เป็นสินค้าตัวแรกที่นำเข้าในประเทศไทยที่มีสารลิโคไรท์นะคะทำให้ผิวสะอาดสดใส
อืมค่ะ
สว่างอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพสีผิวด้วยให้สม่ำเสมอกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไงลอง
ค่ะ
test ให้คุณเมเม่ดูนะคะ
อืม
ยังไงเดี๋ยวเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยดีกว่า
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัวแรกนะคะที่เราจะบำรุงผิวนะคะ เราเรียกว่าไซเซค่ะ
ค่ะ
ไซเซเซรั่มตัวนี้จะทำให้
อืม
ผิวเนี่ยเกิดความชุ่มชื่นนะคะ ขนาดเวลาเราแต่งหน้าเนี่ยแล้วเวลาไป
อื ม
อ๋อ
ขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะทำให้ผิวเราแห้งนะคะ
ค่ะ
เราสามารถทาตัวนี้ทับเครื่องสำอางได้เลย โดยที่หน้าไม่เป็นคราบแล้วก็ชุ่มชื่นขึ้นด้วย
ค่ะ
หมายถึงว่าเราแต่งหน้าอยู่เราก็สามารถทาตัวนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่เวลาเราเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โดนแอร์บ่อยๆ ตัวนี้จะทำให้ผิวหน้าเราขาดความชุ่มชื่นและแห้งกร้าน
เป็นเลยค่ะตัวนี้
ค่ะอืมนะ
ตัวนี้สามารถทาได้เลยจะช่วยกระชับ
ใช
ใช่เพราะว่าอย่าง
รูขุม
่
เคสเนี่ยเคสจะเดินทางบ่อยแล้วบางทีแบบ
ขน
โดนแอร์โดนฝุ่นโดนทุกอย่างแล้วเราแบบว่า
ขึ้นเครื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยอากาศที่เปลี่ยนแปลง
บางครั้งหน้ามันเหนอะหนะไง
ใช
แล้วแบบว่าเฮ้ยจะไปล้างที่ไหนล่ะห้องน้ำก็อยู่ไกลเหลือเกินใช่ไหม
่ ใช่ไหมอืม
คือครีมพรีเมียมของเราพิเศษอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้ซึมซาบเร็วค่ะ
นี่ก็เหมาะ
ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนหน้าขาวใส
ค่ะ อือหือ
นะคะแล้วก็คือจะตามด้วยระหว่างครีมระหว่างวันก็คือ day cream ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยแต้มไม่มากนะคะ เพราะมีสารลิโคลิก ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีใหม่คือเป็นนาโนเมตร
ค่ะ
ทำให้ครีมเนื้อครีมเนี่ยค่ะซึมซาบได้เร็วยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้บำรุงถึงชั้นใต้ผิวค่ะ
ค่ะ
อย่างครีมเครื่องสำอางทั่วไปตามเคาน์เตอร์เครื่องสำอางอะค่ะ อาจจะทำให้ทาไปคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ดีขึ้นทำไม
ค่ะ อืม
อืม
ใช้แพงแล้วแต่หน้าเรายังไม่ดีขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่
คืออยากแนะนำให้ลองตัวนี้ดู เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นครีมที่ เรียกว่าการันตีเลยดีกว่านะคะ
อืมการันตีเห็นผลนะ
ใช่ เพราะมัน
นี่ขนาดแบบว่า
กันเลยทีเดียว
ซึมถึงชั้นใต้
ทดลองแค่ที่แขน
ใช่ไหม
ผิวหนัง
นะยังรู้สึกชุ่มชื้นเลยอ่ะ
ก็คือเนี่ยที่บอกว่าเป็นนาโนเมตรนะคะ ที่มันบำรุงจริงๆ
ค่ะ
ก็คือลองลูบดูได้ว่าเราทาครีมไป2ตัวแล้ว
ค่ะ
แต่มันแบบเหมือน
ยังรู้สึกชุ่ม
อืมนะ
ซึมไปแล้ว
ชื่นเลยอ่ะ
มันแบบลื่นๆอ่ะลื่นๆแบบว่าแบบ
ตอนแรกมันไม่รู้สึกว่า ผิวแห้ง
ใช
นี่ข่นาดแขนนะถ้าเกิดหน้าล่ะจะนุ่ม
คือแบบว่า
นะ
ขนาดไหน
ใช่ไหมคะ
พอลูบไปปุ๊บเรายังไม่มีความรู้สึกว่าเราทาครีม
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วคือครีมมันซึมซับเข้าไปแล้วอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จริงด้วยค่ะ
แล้วก็ทำให้
สังเกตดูหน้าคุณวีวีสิ
กระจ่างใสมาก
แต่ง
แสดงว่าคุณวีวีต้องใช้ครีมเซตนี้แน่ๆผิวหน้าเลยกระจ่างใสขนาดนี้
เป็น เขาเรียกว่า
เนาะ
ค่ะ
beauty secret ละกันความลับของผิวอะไรอย่างเงี้ย
นะอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าพลาดเลยนะคะ
และ ใช่ต้องไม่พลาดเลยนะคะทั้ง
ตัวสุดท้ายที่อยากแนะนำอะค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นฮิคาริ เป็น
ค่ะ
ครีมกันแดดนะคะ
อืม
คือหลายๆคนอาจจะคิดว่าครีมกันแดดอาจจะเป็นครีมกันแดดทั่วๆไป
ค่ะ
อ๋
อืมค่ะ
เหมือนที่อื่นๆที่เขาแนะนำกัน
อ ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยพิเศษกว่าที่อื่นนะก็คือตัวนี้นะคะจะเป็นครีมกันแดดที่ป้องกันทั้ง UV UVA แล้วก็ UVB แต่ที่พิเศษที่สุดก็คือจะป้องกันรังสี
อืม
PC หน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วย
อ๋อ
นะคะสำหรับคนที่ทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าออกแสงไฟ
ใช
ตามกอง่ถ่ายบ่อยๆอาจจะทำให้หน้าหมองคล้ำเกิดฝ้ากระได้ง่ายนะคะ
ค่ะ เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เนาะคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอย่างนี้
ใช่ ใช่ใช่อืมคือมันจำเป็นมากเพราะว่าคือ
นั่นแหละ
ใช่
ทุกคนทุกวันนี้ยอมคือเราต้องยอมรับว่าเราหลีกจากอะไรพวกนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยไม่ได้
ใช
ใช่ไหมคะจำ
เลยนี่ก็เป็นคนหนึ่ง
่
เป็นอย่างยิ่ง
ที่ติดเลยติดแบบคอมพิวเตอร์นอนอ่ะ
จำเป็นอย่างยิ่งยิ่งยวดเลยที่จะต้องแบบป้องกันนะนะคะอืม
ใช่ แต่ใครจะรู้ว่าภัยที่แฝงอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
คือ
ตัวนี้แหละ
ค่ะมันจะทำร้ายผิวเรา
ภัยใกล้ตัวนี่เองใช่
เอ้ยตัวนี้แหละน่าสนใจ
เนาะ
ตัวนี้ป้องกันรังสี
มากเลย
PC และจอคอมพิวเตอร์จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยสว่างสดใสยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อยากให้คุณเมเม่ลองรับไปใช้ดูหนึ่งชุดไปลองดูเนาะ
โอ้ยขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
มากๆเลยค่ะ
นอกจากนวัตกรรมทรีทเมนต์แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ครีมพรีเมียมของยาซาชิแล้วเนี่ยก็คือยังของทางเราเนี่ยยังมีในส่วนของฟิลเลอร์โบท็อกนะคะเป็นนวัตกรรมการฉีดที่จะทำในเรื่องของการปรับรูปหน้านะคะให้ดูเพรียวดูสวยขึ้นหรือว่าเป็นการ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ปรับโครงจมูกทำให้ดูโหงวเฮ้งดีขึ้นเป็นการเสริมบุคลิกภาพด้วยค่ะ
ค่ะ
โอ้โหน่าสนใจนะคะทุกอย่างเลย
จะบอกว่ายาซาชิเนี่ยอะไรนะใจดีต่อผิวต้องบอกว่าใจดีจริงๆอ่ะนะ
ใจดีต่อผิวเหมือนชื่อค่ะ
โอ
สำหรับ้ผิวของพวกเราโดยเฉพาะเลยนะแล้วอย่างนี้จะปฏิเสธยาซาชิได้ยังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ใช่บางคนอาจจะยังไม่รู้จักว่ายาซาชิคืออะไรลองเข้ามาดูนะคะมันมีสาขาที่ไหนบ้างอะคะ
อืม อ๋อคือ เดี๋ยวต้องให้คุณวีวีเขาแนะนำแล้วอะค่ะ
โอ้
ค่ะ
ตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้คือที่อยู่ที่นี่ก็คือเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะคะอยู่ชั้น 3นะคะแล้วก็จะมีสาขาเซ็นทรัลเวิลด์อยู่อีเซตันชั้น5นะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีโซนที่เมเจอร์เอกมัย
อือหือ
อยู่บริเวณชั้น3แล้วก็สาขาฟอร์จูนทาวน์ชั้น1ค่ะและที่กำลังจะเปิดล่าสุดนี้ก็คือเมเจอร์รัชโยธิน
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
โอ้โหนี่เรียกว่าแบบมีหลายสถาน่ที่เลยแล้วก็
ใช แบบว่า
ไปสามารถไปได้ใกล้ๆเลยนะ
ใช่ค่ะคือแบบ
ใช่ไหมคะ
อยู่แบบว่าทุกมุมเลยคือแฟนๆยาซาชิเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าไปเยี่ยมเยียนแวะไปใช้บริการยาซาชิได้เลยเนาะ
โอ้โห
ถึงที่
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหลายๆท่านสนใจเนี่ยอาจจะเข้ามาสอบถามหรือปรึกษาคุณหมอโดยตรงก็ได้ที่นี่คือพิเศษก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการ consult นะคะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าไม่สะดวกมาด้วยตัวเองสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 02 550 1046 ค่ะ
ค่ะต้องบอกเลยว่ายาซาชิใจดีต่อผิวจริงๆค่ะค่ะ
โอ้ยแล้วก็ยินดีเต็มใจบริการพวกเราด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมเข้ามากัน
อืมเอาล่ะถึงเวลาแล้วที่เราจะไปลองทำทรีทเมนต์ตัวออกซิเจนพิลที่คุณวีวีว่ากันแล้วเนาะนะเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะคุณเมเม่ไปเลยค่ะ
ถึงเวลาแล้วใช่ไหมถึงเวลาแล้วใช่ไหม ได้เลยค่ะ ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ต้อง 30 บวกบวกด้วย PA บวกต้องบวก3
นะ ถึงตอนนี้เราก็ได้ทำทรีทเมนต์เรียบร้อยแล้วรู้สึก
ค่ะ
ด้วย
ไงบ้างคะคุณเม
สบายหน้า
ใช่ถูกต้อง
เม่
มากๆเลยค่ะคุณเคส
ถ้า30 เต็มจะถึง
แสนเก๋ตรงนี้
ค่ะ
ได้แล้วแต่ว่ามัน
นี่เอง
เก๋มากๆเลยค่ะ
ร้อนจัด
แล้วยังไงบ้างตอนที่ทำทรีทเมนต์คือความรู้สึกตอนนี้แบบว่าไอน้ำ
ก็ต้องมาแล้ว นี่ก็ล้าง
ว่า
พุ่งผ่านความ
บอกว่าสวย
รู้สึกว่าผ่อนคลายมากๆเลยนะคะด้วยบรรยากาศด้วยเพลงเพราะๆนะคะก็สบายหน้ามากๆแล้วก็รู้สึกหน้าแบบ
รู้สึก ค่ะ
โอ๊ยมันเหมือนแบบว่าเราซึมความสดชื่นให้หน้าเราอะค่ะ
ค่ะ แหมคุณเมเม่การันตีขนาดนี้แล้วยังไง
อันนี้กี่ชุด
มันไม่สามารถอธิบายมาเป็น
ฝาก
อันนี้สองชุด PA
คำพูดได้มันต้องลองมาดูอะค่ะ
ค่ะฝากแฟนๆยาชี่ให้แบบว่า
คิดแยกผมคิดมาเลย ตอนนี้แค่สอง
มาใช้บริการที่ยาซาชิคลินิกนิดนึงค่ะ
ค่ะยังไงก็อย่าลืมนะคะมีปัญหาอะไรมาสามารถมาปรึกษาได้นะคะที่ยาซาชินะคะเพราะที่
คิดส่วนลดด้วยน้องเขาคิดส่วนลดด้วย กี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นี่เขาก็
เคลียร์หน้าน้องเข้าไป 5%
บริการดีนะคะแล้วก็ไม่คิดค่าปรึกษาด้วยแถมยังมีคอร์สต่างๆมากมายเลยนะคะที่ตอบโจทย์แล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับคุณผู้ชมเลยนะคะอย่าลืมแวะมาเลยค่ะ
บัตรสมาชิกเนี่ยรู้สึกจะเป็นปีหน้า เพราะว่าคือตอนที่พี่ทำบัตรเป็นพวกบัตรพรีเมียมบัตรของคลินิกโดยตรงเลยปาก็จะมีส่วนลดพวก 5% 20% อะไรอย่างเงี้ยเออรอฟังข่าว
ค่ะแหมต้อง ใช่ไหมมันแสนเก๋ตรงนี้เองยังไงเคก็ต้องขอบคุณคุณเมเม่ มากๆเลยที่ได้แบบ
เพราะของพี่เนี่ยส่วนใหญ่พี่จะไม่
ยินดีมากๆ
ว่าให้
ค่อย
เลย
เกียรติมาแบบว่าทดลองใช้ทรีทเมนต์ของทางยาซาชิเรานะ
โฆษณามันจะอยู่ในเว็บอย่างเดียว พี่จะในเว็บเยอะ
ค่ะไม่เป็นไรเลย
คะ ค่ะ
ให้คุณเขาบอ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเคส
กว่าให้คิดเป็นคนคุณปา
และก็คุณเมเม่ก็ต้องขอลาแฟนๆชาวยาซาชิไปก่อนนะตรงนี้เดี๋ยวถ้าเกิด
เอาเมื่อกี้ให้น้องเขาดู
มีอะไร
เออ
ที่น่าสนใจอีกเราค่อยมาอัปเดตกันดีกว่านะคะ
เมื่อกี้ให้น้องเขาดู
มีอะไรใหม่ๆก็อย่าลืมชวนเมเม่มาด้วยนะ
สำหรับวันนี้ใช่ ค่ะได้เลยไม่พลาดแล้วนะ
ค่ะโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ยาอันนี้ยา